กองกำลังศุรศักดิ์มนตรีมีประวัติความเป็นมาดังนี้ในปีพุทธศักราช2521สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยที่ติดกับประเทศข้างเคียงได้มีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นเป็นประจำในหลายพื้นที่พื้นที่บางแห่งได้มีกลุ่มชนที่เป็นปฏิป,ปักษ์ต่อรัฐบาลของประเทศน,นั้นๆลักลอบเข้ามาหลบซ่อนและซ่องสมกำลังอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยเป็นครั้งคราวเป็นเหตุให้มีการสู้รบระหว่างกองกำลังของรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านกับกลุ่มชนที่เป็นปฏิป,ปักษ์อยู่เสมอในพื้นที่บางแห่ง ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ไปซ่องสุมกำลังเป็นฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านแล้วนำกำลังรุกล้ำเขตนแดนเข้ามาทำการโจมตีลนสดมราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนตลอดจนใช้กำลังบังคับกวาดต้อนผู้คนให้อพยพออกไปจากประเทศไทยเพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของเขารัฐบาลไทยในขณะนั้นได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเฉพาะที่97/2521เรื่องการป้องกันชายแดนโดยมอบให้กองทัพบก แต่งตั้งผู้บังคับบัญชารับผิดชอบการป้องกันพื้นที่ชายแดนทางบกที่มีเหตุการณ์อันอาจกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงปลอดภัยมีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาและสั่งการต่อหน่วยกำลังและเจ้าหน้าที่ทั้งสิ้นที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆต่อมาเมื่อวันที่15มิถุนายน2523กองทัพประชาชนลาวได้ยิงเรือลลดตะเวนลำน้ำของหน่วยปฏิบัติการตามลำน้ำโขงที่บ้านปะโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ทำให้รัฐบาลไทยต้องสั่งปิดพรมแดนซึ่งติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทั้งหมดสถานการณ์ชายแดนไทยลาวเกิดความตึงเครียดประกอบกับกําลังทหารเวียดนามได้เคลื่อนย้ายเข้ามาในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและวางกําลังตามแนวลําน้ํโผงเป็นการแสดงการข่มขู่ไทยและมีท่าทีจะลุกล้ําอธิปไตยของไทยจากเหตุการณ์ดังกล่าวกองทบบัพบกจึงได้อนุมัติให้จัดตั้ง ที่บัญชาการกองพลนาราพิสามส่วนหน้าขึ้นที่ค่ายรามสุนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่29กรกฎาคม2523ต่อมาได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองกำลังสุลศักดิ์มนตรีเมื่อวันที่1ตุลาคม2538จนถึงปัจจุบันและได้เปลี่ยนชื่อค่ายเป็นค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดาเมื่อวันที่22สิงหาคม2540กองกำลังศุลศักดิ์มนตรีเป็นหนึ่งในเจ็ดกองกำลังป้องกันชายแดนของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก กองกำลังสุลศักดิ์มนตรีขอบรรยายสรุปสถานการณ์ภารกิจและการดำเนินงานเพื่อกรุณาทราบดังนี้พื้นที่ปฏิบัติการกองกำลังสุลศักดิ์มนตรีรับผิดช,ชอบพื้นที่5จังหวัดชายแดนปีกซ้ายติดกับกองกำลังผาเมืองและปีกขวาติดกับกองกำลังสุลนารีรวมความกว้างด้านหน้า804กิโลเมตรโดยแนวชายแดนเป็นลำน้ำทั้งหมดมีเกาะดอน119เกาะดอนจุดผ่านแดนถาวร11แห่งจุดผ่อนปลนทางการค้า13แห่งและท่าข้ามตามธรรมชาติ169แห่งสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่รับผิดช,ชอบ สถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบเดิมด้านการทหารกำลังรบหลักที่วางกำลังตรงข้ามพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังศุรศักดิ์มนตรีมีจำนวน3ากองพลกองพลที่1อยู่ตรงข้ามจังหวัดเลยและจังหวัดหนองคายประกอบด้วยสองกองพันใหญ่ทหารราบกองพลที่2อยู่ตรงข้ามจังหวัดเลยประกอบด้วยสองกองพันใหญ่ทหารราบกองพลที่4อยู่ตรงข้ามจังหวัดบึงการจังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหารประกอบด้วย2องกองพันใหญ่ทหารราบ กำลังประจำถิ่นจำนวน6กองบัญชาการทหารแขวงโดยมี 19, กองร้อยทหารชายแดนวางกำลังควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนและบนเกาะดอนที่ฝ่ายลาวอ้างสิทธิ์และนำกำลังทหารรุกขึ้นมาตั้งฐานปฏิบัติการมีจำนวน16ดอนโดยวางกำลังระดับกองร้อยทหารชายแดนจำนวน2ดอนได้แก่ดอนสังคีและดอนโคราชกำลังทางอากาศเป็นหน่วยขึ้นตรงกับกระทรวงป้องกันประเทศมีกำลังสองกองพันใหญ่ทหารอากาศซึ่งเทียบเท่ากับหน่วยระดับกองบินของไทย กำลังกองหลอนขึ้นการปกครองกับขั้นบ้านขั้นเมืองขั้นแขวงและขึ้นตรงต่อกรมใหญ่เสนาธิการกองทัพกระทรวงป้องกันประเทศฝากการบังคับบัญชากับกองบัญชาการทหารแขวงโดยอยู่ตามหมู่บ้านในพื้นที่ตรงข้าม5จังหวัดชายแดนปัญหาเส้นเขตแดนลักษณะพื้นที่ปฏิบัติการของกองก,องกำลังศุลศักดิ์มนตรีมีเกาะดอนในพื้นที่รับผิดชอบ119ดอนประกอบด้วยแม่น้ำโขง101งดอนและแม่น้ำเหือง18ดดอนดอนที่ปรากฏในแผนที่ทราเซจำนวน50ดอนเป็นของฝ่ายไทยจำนวน12ดอนและเป็นของฝ่ายลาวจำนวน38ดอน ดอนที่เกิดขึ้นใหม่ไม่ปรากฏในแผนที่ทราเซจำนวน5 1ดอนคาดว่าเป็นของฝ่ายไทยจำนวน25ดอนและคาดว่าเป็นของฝ่ายลาวจำนวน26ดอนโดยปัญหาเส้นเกตแดนและเกาะดอนจำแนกออกได้เป็น3กรณีดังนี้กรณีที่1ปัญหาเกาะดอนซึ่งในฤดูแล้งแม่น้ำโขงเกิดการตื้นเขนินทําให้เรือฝ่ายไทยไม่สามารถสัญจรผ่านในพื้นที่ระหว่างฝั่งไทยกับเกาะดอนดังกล่าวได้ประกอบด้วยดอนชมดอนชิงชูและดอนสังคี กรณีที่2ปัญหาเกาะดอนที่มีกําลังทหารและประชาชนลาวอาศัยอยู่ซึ่งมีผืนดินเชื่อมติดกับฝั่งไทยได้แก่ดอนโคราดและกรณีที่3ปัญหาเกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ภายหลังอนุสัญญาสยามฝรั่งเศสซึ่งฝ่ายไทยและลาวต่างอ้างสิทธิ์บนเกาะดอนนั้นๆได้แก่ดอนโมและหาดบ้านนาปัจจุบันพื้นที่ในความรับผิดชอบของกองกําลังสุรศักดิ์มนตรีไม่มีพื้นที่อ้างสิทธิ์โดยในระหว่างรอการสํารวจและจัดทําหลักเขตแล้วเสร็จ ทั้งสองฝ่ายจึงได้ยึดถือตามบันทึกการประชุมคณะกรรมาการเขตแดนร่วมไทยลาวครั้งที่9เมื่อปีพุทธศักราช2556ซึ่งได้กำหนดวิธีการจัดการพื้นที่ชายแดนตามลำแม่น้ำโขงไว้สถานการณ์ภัยคุกค,คามรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะการลักลอบนาเข้ายาเสพติดและการกระทําผิดกฎหมายอื่นๆตามแนวชายแดนยังมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงอาจสืบเนื่องมาจากพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยที่มีเขตแดนเป็นชายแดนทางน้ําทั้งหมดซึ่งบางพื้นที่สามารถลักลอบข้ามผ่านโดยใช้เรือขนาดเล็กหรือการเดินข้ามได้ตลอดจะมีขายเส้นทางที่เชื่อมต่อจากแนวชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนในหลายเส้นทางภารกิจและการดําเนินงานกำลังศูนย์รัศด์มนตรีปฏิบัติตามภารกิจ5ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก โดยหน่วยได้กำหนดกรอบแนวทางในการปฏิบัติงานในปี2,568และแบ่งมอบพื้นที่รับผิดชอบให้กับหน่วยอย่างชัดเจนมุ่งเน้นการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งและพัฒนาความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนโดยยึดถือการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักในห่วงที่ผ่านมามีผลการปฏิบัติที่สำคัญในแต่ละพันธกิจดังนี้พันธกิจที่1การเฝ้าตรวจและป้องกันพื้นที่ชายแดนการขับเคลื่อนงานด้านการข่าวมุ่งเน้นระบบงานด้านการข่าวด้วยการจัดประชุมโต๊ะข่าวเพื่อประเมินภัยคคุกาม จากการประชุมศูนย์บูรณาการร่วมด้านยาเสพติดได้ข้อมูลเครือข่ายผู้กระทำผิด70เครือข่ายพร้อมทั้งได้ประสานงานกับกองกำลังข้างเคียงเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารส่งผลให้งานด้านการข่าวมีประสิทธิภาพมากขึ้นการเตรียมสนามรบด้านการข่าวหน่วยได้ใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจและยุทธภปรกรพิเศษยอย่างต่อเนื่องส่งผลให้มีการรายงานข่าวสารรวม1,118ข่าวนำไปสู่การจับกลุม124ข่าว การติดตามและตรวจสอบความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนในห่วงที่ผ่านมาหน่วยได้รับรายงานการละเมิดข้อตกลงของสอปปลาวรวม13ครั้งใน4พื้นที่ซึ่งหน่วยได้ประสานจังหวัดและอำเภอประท้วงไปยังฝั่งสปปลาวเพื่อแสดงความไม่ยอมรับในการกระทําที่เกิดผลกระทบต่อเส้นเขตแดนรวมทั้งมีการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนในพื้นที่ชายแดนรวม12ครั้งใน2พื้นที่โดยคาดว่าเป็นโดรนของกลุ่มผู้กระทําผิดกฎหมายที่ใช้ตรวจการการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่การเสริมสร้างระบบเฝ้าตรวจชายแดน มีการพัฒนาระบบเฝ้าตรวจชายแดนให้สามารถเฝ้าตรวจได้อย่างต่อเนื่องรวมถึงใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจที่ทันสมัยของหน่วยเฝ้าตรวจชายแดนที่21โดยได้จัดการฝึกอบรมการใช้งานพร้อมทั้งจัดทำแผนการใช้ในพื้นที่เพ่งเล็งสำหรับปี2,568หน่วยได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการโดรนในพื้นที่5จังหวัดชายแดนเพิ่มเติม,เ,ตมเพื่อสนับสนุนในการลาดตระเวนและการเฝ้าตรวจพื้นที่ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชน การเตรียมสนามรบด้านกิจการพลเรือนมีการพัฒนาสัมพันธ์โดยเข้าร่วมกิจกรรมกับส่วนราชการและภาคประชาชนนำไปสู่การจัดตั้งเครือข่ายมวลชนอาสาสมัครกิจการพลเรือนได้698คนจัดทำข้อมูลบัญชีทรัพยากรพลเรือนให้เป็นปัจจุบันและได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายมวลชนในทุกภารกิจพันธกิจที่2การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนดำเนินการฝึกจัดตั้งจัดระบบและควบคุมการใช้กำลังประชาชนและพัฒนาเครือข่ายภาคประชาชนที่สำคัญได้แก่ การเสริมสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในพื้นที่ชายแดนในกิจกรรมรวมพลังประชาชนเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีและทัศนคติที่ดีพร้อมทั้งให้การสนับสนุนการปฏิบัติทางทหารจัดเวทีประชาคมเพื่อทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยในระดับตำบลรวม69แผนพร้อมขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมตามแผนการประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติการจิตวิทยา พัฒนาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนทั้ง5จังหวัดชายแดนเพื่อเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ข่าวสารพร้อมทั้งการจัดชุดงานมวลชนเข้าไปประชาสัมพันธ์ผ่านหอ,อกระจายข่าวหมู่บ้านพบปะพูดคุยในโอกาสต่างๆทั้งนี้หน่วยได้มีการประเมินผลความพึงพอใจต่อาการปฏิบัติงานของกองกาลังศุลศศกดิ์มนตรีโดยจัดทําแบบสอบถามเข้าไปทาการประเมินจากประชาชนในพื้นที่พันธกิจที่3การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ได้จัดการประชุมหารือป้องกันและแก้ไขปัญหาที่สําคัญในพื้นที่ชายแดนโดยได้เชิญสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงการต่างประเทศและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมโดยมีแนวทางการแก้ไขปัญหาที่สําคัญประกอบด้วยการแก้ไขปัญหาดูดทรายหน่วยขอให้จังหวัดพิจารณาบรรจุผู้แทนของกองกาลังศุลศักดิ์นตรีเข้าเป็นคณะกรรมการพิจารณาดูดทรายและการปฏิบัติที่สําคัญในห่วงที่ผ่านมาได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดนครพนมตรวจยึดจับกลุ่มเรือดูดทรายหําลำพร้อมลูกเรือจํานวนหรายในพื้นที่ตําบลน้ากํ่มอาเภอธาตนม การลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าหลบเลี่ยงภาษีหน่วยร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดชุดพยานาคราชปฏิบัติการสกัดกั้นการนำสินค้าเกษตรที่ลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมายจนนำไปสู่การตรวจยึดจับกลุ่มเรือบรรทุกสินค้าลักลอบนำเข้ากระเทียม5,480กิโลกรัมในพื้นที่อำเภอเมืองมุกดาหารการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนโดยได้สร้างความเข้าใจกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต่อแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องจากหน่วยงานสภาความมั่นคงแห่งชาติและกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมกับฝ่ายปกครองในการจัดระเบียบจุดผ่อนปรนทางการค้าโดยเฉพาะจุดผ่อนปรนอำเภอา่าพนมผลักดันให้มีการจัดระเบียบเรือด้วยการควบคุมทางะเบียนกับกรมเจ้าท่าและหน่วยงานความมั่นคงจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธี7็ครั้งในพื้นที่เป้าหมาย11อำเภอและหน่วยยังดำรงความต่อเนื่องในการจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีโดยวิเคราะห์พื้นที่ปฏิบัติการจากสถานการณ์ภัยคุกคามที่สำคัญตามห่วงเวลา สรุปผลการตรวจยึดจับกลุ่มตามพระราชบัญญัติต่างๆที่สำคัญในปีงบประมาณ2,568จนถึงปัจจุบันดังนี้พระราชบัญญัติยาเสพติดตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยยกเป็นวาระสำคัญของชาติในการแก้ไขปัญหานายกรัฐมนตรีได้เปิดปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดซิลสต็อปเซฟผนึกกำลัง51อำเภอชายแดนรวมทั้งสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการกระทำผิดตามแนวชายแดนที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ต่อเรื่องดังกล่าวกองกำลังสุรศักด์มนตรีได้จัดทำแผนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดซิลสต็อปเซฟในพื้นที่ชายแดนประจําปี2568เพื่อรองรับนยโยบายของรัฐบาล โดยเน้นการปฏิบัติในพื้นที่ชายแดนด้วยการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลและหน่วยเหนือและดำรงความต่อเนื่องในการป้องกันและปราบปรามการกระทําผิดกฎหมายตามแนวชายแดนและการแก้ไขปัญหายาเสพติดจากการปฏิบัติตามแผนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดซิลสต็อปเซฟในพื้นที่ชายแดนนําไปสู่การจับกลุ่มการกระทําผิดในพระราชบัญญัติยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนจํานวน39ครั้งผู้กระทําผิด168รายของกลางยาบ้า1 1บล้านหแสนเม็ดเศตไอซ์779กิรลกรเมเศษ สำหรับการจับกลุ่มในพื้นที่ตอนในที่มีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดนสามารถจับกลุ่มได้จำนวน6ครั้งผู้กระทำผิด14รายพร้อมของกลางยาบ้า13ล้านเมตรเและไอซ์651กิโลกรัมรวมสถิติการจับกลุ่มในปีงบประมาณ2568จนถึงปัจจุบันมีการจับกลุ่มในพื้นที่ตามแนวชายแดน470ครั้งผู้กระทำผิด570รายยาบ้าจำนวน52,600ล้านเมตรเ ไอซ์จำนวน2,200กิโลกรัมเศษเฮโรอีน120กิโลกรัมเศษเคตามีน571กิโลกรัมและยาอี3กิโลกรัมสำหรับการจับกลุ่มการกระทำผิดในพระราชบัญญัติอื่นๆดังนี้พระราชบัญญัติศุลกากร,กร,กรจับกลุ่ม121ครั้งผู้กระทำผิด56รายของกลาง63รายการพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองจับกลุ่ม111ครั้งผู้กระทำผิด269รายพระพราชบัญญัติป่าไม้จับกลุ่ม18ครั้งผู้กระทำผิด15รายของกลาง7รายการการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยน จับกลุ่ม49ครั้งผู้กระทำผิด11รายรถยนต์15คันและรถจักรยานยนต์85คันสามารถติดตามและนำส่งรถที่ถูกจรกรรมกับคืนให้กับผู้เสียหายได้16รายพระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจับกลุ่ม70ครั้งผู้กระทำผิด79รายของกลาง10รายการพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าจับกลุ่ม6ครั้งผู้กระทำผิด2รายของกลาง14รายการพันธกิจที่4การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ได้มุ่งเน้นขับเคลื่อนการประสานความร่วมมือด้วยการเข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับสบปปลาวทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการครบทั้ง5้าแขวงหนึ่งนครหลวงจัดก,กิจกรรม CSR ร่วมกันในพื้นที่2ประเทศและในปี2568นี้หน่วยได้วางแผนให้มีการาัตเวนร่วมทางน้าอย่างน้อย3พื้นที่และขยายผลโครงการทหารพันธีไปสู่สปปลาว โดยจัดทําโครงการขยายผลการเพาะพันธุ์ปานินจิตรดาเพื่อความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงจัดวิทยากรไปให้ความรู้ในพื้นที่สปปลาวและการเชิญมาศึกษาดูงานในพื้นที่โครงการทหารพันธ์ดีต่อไปการดําเนินโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ขับเคลื่อนการปฏิบัติใน5พื้นที่หมู่บ้านคู่ขนานไทยและลาวร่วมกับโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดนของกระทรวงมหาดไทยโดยมุ่งสู่ผลลัพธ์ให้ประชาชนและส่วนราชการของไทยและลาวได้มีกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์ร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่พันธกิจที่5การปฏิบัติในพื้นที่ระวังต้องกันหน่วยข่าวกรองทางทหารกองกำลังศุลศักดิ์มนตรีทำการพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกำลังของกองทัพประชาชนลาวอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งประสานกับกองประครับการควบคุมที่2ศูนย์ปฏิบัติการหน่วยประชาการสงครามพิเศษติดตามตรวจสอบข่าวสารความเคลื่อนไหวภายนอกประเทศอย่างต่อเนื่องการปฏิบัติงานที่สําคัญอื่นๆกิจกรรมสุรศักดิ์มนตรีอามิรัน2025วิ่งนี้เพื่อน้องชายแดนครั้งที่สองโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนํารายได้จัดหาอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนซึ่งในครั้งนี้เป็นการต่อยอดจากปีที่ผ่านมาโดยจัดการแข่งขันเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ให้เกียรติเป็นประธานมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม1311คนและการต่อยอดจากกิจกรรมดังกล่าวได้นํารายได้จากกิจกรรมจัดหาถุงยางชีพและสิ่งของที่จำเป็นอื่นๆนําไปมอบให้กับนักเรียนและโรงเรียนที่ขาดแคลนในห่วงที่ผ่านมาดําเนินการในสองพื้นที่ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านนาดงอเาเภอปากคาดจังหวัดบึงการและโรงเรียนบ้านห้วยน้ําผักอาําเภอนาแห้วจังหวัดเลยการช่วยเหลือประชาชนได้ลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาวไม้เท้าลุงยักษ์และถุงยางชีพให้กับราษฎรผู้ยากไรตาามแแนนวชยด การส่งเสริมศิละปะวัฒนธรรมไทยผู้บัญชาการกองกำลังศุลสักมนตรีได้ส่งเสริมให้เยาวชนได้สืบสารศิละปะวัฒนธรรมไทยโดยการมอบคลุยให้กับสถานศึกษาต่างๆเพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาสืบทอดศิละปะวัฒนธรรมไทยและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์การขับเคลื่อนงานด้านการประชาสัมพันธ์โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองกำลังศุรศักดิ์มนตรีได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ในทุกแพลตฟอร์มนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสัมพันธ์กับทีมโคศกกองทบก ศูนย์รประชาสัมพันธ์กองทับ,บกและสื่อมวลชนในพื้นที่เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาการประชาสัมพันธ์ของหน่วยส่งผลให้มีผลการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องทั้งสื่อประชาสัมพันธ์ของกองทับ,บกและสื่อประชาสัมพันธ์ของพลเรือนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ครับ